สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ แนวทางการจัดการอินทรียวัตถุเพื่อเพิ่มการผลิตข้าวของประเทศไทย รู้หรือไม่คะ การทำนาข้าวจัดเป็นพืชที่ใช้ปริมาณน้ำมากที่สุดในภาคการเกษตรของไทย แต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำนาระบบเปียกสลับแห้ง ที่สามารถลดปริมาณน้ำที่ใช้ในการปลูกข้าวได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถลดปริมาณของก๊าซมีเทนที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ
ระบบเปียกสลับแห้งคืออะไร ระบบเปียกสลับแห้ง หรือ Alternate Wetting and Drying คือวิธีการปล่อยให้นาแห้งเป็นช่วงๆ ก่อนเติมน้ำใหม่ แทนที่จะขังน้ำตลอดเวลา หลักการง่ายๆ คือ เติมน้ำให้สูงประมาณ ห้า เซนติเมตร หลังจากนั้นจะปล่อยให้น้ำลดลงจนเห็นรอยแตกระแหงเล็กๆ แล้วจึงเติมน้ำใหม่ แต่การจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะควรเติมน้ำนั้น เราสามารถใช้ท่อวัดระดับน้ำช่วยตรวจสอบความชื้นในดินได้ การเปรียบเทียบนาข้าวแบบดั้งเดิมกับนาข้าวแบบเปียกสลับแห้ง การใช้น้ำ นาข้าวแบบดั้งเดิมจะใช้น้ำสูงมาก นาแบบเปียกสลับแห้งจะใช้น้ำน้อยลงถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ การเจริญเติบโตของข้าว นาข้าวแบบดั้งเดิม รากข้าวอาจไม่แข็งแรง เพราะรากข้าวจะจมน้ำตลอดเวลา นาแบบเปียกสลับแห้ง รากข้าวจะแข็งแรง เพราะมีอากาศในดิน การปล่อยก๊าซเรือนกระจก นาข้าวแบบดั้งเดิมจะมีการปล่อยก๊าซมีเทนสูง เพราะจุลินทรีย์ในน้ำจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุแบบไร้ออกซิเจน นาแบบเปียกสลับแห้งจะลดการใช้ก๊าซมีเทนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การจัดการน้ำ นาข้าวแบบดั้งเดิมจะต้องเติมน้ำตลอดเวลา นาแบบเปียกสลับแห้งใช้วิธีเติมน้ำเป็นรอบๆ เมื่อดินเริ่มแห้ง
ข้อจำกัดของการทำนาข้าวแบบเปียกสลับแห้งนะครับ ข้อจำกัดคือ หนึ่ง พื้นที่ปลูกข้าวต้องควบคุมน้ำเข้าออกได้ สอง ไม่เหมาะพื้นที่ดินเค็ม อาจจะทำให้ข้าวตายได้ สาม ห้ามปล่อยน้ำแห้งในระยะข้าวตั้งท้อง จะทำให้เมล็ดข้าวลีบ
สรุปแล้ว การทำนาข้าวโดยใช้ระบบเปียกสลับแห้ง สามารถช่วยลดปริมาณการใช้น้ำ ประหยัดต้นทุน และยังสามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุการเกิดภาวะโลกร้อนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วิธีนี้ก็ยังมีข้อจำกัด คือ หนึ่ง ความต้องการในการควบคุมน้ำที่แม่นยำ เพราะการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของข้าวได้ สอง ไม่เหมาะสมกับดินบางประเภท การทำนาแบบนี้อาจไม่เหมาะสมกับพื้นที่ดินทรายและดินเค็ม เนื่องจากดินเหล่านี้ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ดี ดังนั้น ก่อนจะทำนาวิธีนี้ควรศึกษาวิธีการปลูกและข้อควรระวังเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด